สวยเกินต้าน จันจิจันจิรา นุ่งเดรสเกาะอกสั้นอวดอกอึ๋มพร้อมขออภัยที่ชุดเล็กไป แถมท่อนล่างชวนใจสั่นจนต้องแปะสติกเกอร์ปิด ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ครบเครื่องทั้งเรื่องความสวย ความแซ่บและฮาไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับนักแสดงสาว จันจิจันจิราจันพิทักษ์ชัย ที่มักจะมีคอนเทนต์ชวนว้าวชวนยิ้มมาให้แฟนๆ ได้ติดตามผ่านทางโซเชียลอยู่ต่อเนื่อง มิกเปิดภาพร่วมเฟรม ยุ้ย จีรนันท์ อุ้มท้องอ่อนๆ พร้อมรอรับขวัญหลานแบบทุ่มหมดตัว หมากคิมเบอร์ลี่ ควงแขนบินตรงอิตาลีนับถอยหลังถึงวันแต่งงาน กระแต ตอบกลับคนแซะโชว์บ่อยจนเบื่อแนะหาอย่างอื่นทำไม่ต้องแวะมาพิมพ์บอก ล่าสุด จันจิก็ขอเปิดโพสต์อวดช็อตสวยช็อตแซบแบบรัวในชุดเดรสเกาะอกสั้นตัวเล็กตัวน้อย อวดไฟหน้าอวบอึมผิวขาวและหุ่นสุดเป๊ะปัง แถมท่อนล่างก็ยังสั้นชวนใจสั่นจนสาวจันจิต้องแปะสติกเกอร์รูปหัวใจปิดไว้กันเลยทีเดียว พร้อมกันนี้สาวจันจิก็ยังได้เขียนแคปชั่นกำกับว่าอยากเป็นสาวเวียดนาม ทับทับขออภัยชุดอาจจะเล็กไป หลังจากที่เจอกับช็อตสวยชวนใจละลายแบบจัดเต็มจัดเต็มที่สาวจันจิเสิร์ฟมาให้ได้ชมแล้ว บรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆก็ไม่วายเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ทั้งชม ทั้งแซวกันอย่างคับคั่ง